อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ กลับมาพบกันในตอนที่สี่นะครับ การจัดเรียง ห้องและเลขที่ใน GoogleSheet นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยไปดูที่ใบงานนะครับ ใบงานเนี่ยผมแนะนำอย่างแรกเลยคือถ้าเป็นใบงาน ที่จะต้องจัดเรียงห้องนะครับ ที่ อาจารย์ถามมาว่า ทำไงถึงจะสร้างชีตแยกห้องนะครับ ก็มีอาจารย์มาตอบแล้วล่ะครับว่า มันจะต้องจัดเรียงห้องนะครับมันมัน ไม่ไม่สามารถสร้างแยกได้นะครับ ก็วิธีการอย่างแรกเลยคือในในใบงานทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น ต้องใส่นะครับ ถึงจะจัดเรียงได้ก็คือต้องมีส่วนที่ถามชื่อนามสกุล ถามห้อง ถามเลขที่ ซึ่งชื่อนามสกุลเนี่ยนะครับ เวลาเราสร้างเนี่ยสร้างเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะตอบได้อิสระนะครับ แล้วก็เด็กสามารถตอบได้เป็นในรูปแบบบรรทัดเดียว ไม่สามารถ enter ได้นะ เป็นตอบยาวๆนะครับ คราวนี้อีกอันนึงนะครับ ก็คือห้องนะครับ กับเลขที่นะ ส่วนสำคัญก็คือ เอ่อ ให้เลือกอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่ผมเลือกก็คือแบบแรกก็คือแบบเลื่อนลงนะครับ แบบเลื่อนลง มันมีหลายอันนะครับ ให้เลือกแบบเลื่อนลงนะครับ แบบเลื่อนลงเนี่ยมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็คือแบบเลื่อนลงก็จะมี choice ให้เราเหมือนให้เขาเลือก choice นะครับ เป็นมห้าทับหนึ่งมห้าทับสองมห้าทับสามนะครับ กับอีกแบบหนึ่งครับอ่าเป็นแบบเลขที่นะอันนี้มันจะเยอะไม่มี choice แต่ว่าคำตอบสั้นๆเหมือนกันเป็นเลือกเป็นคำตอบสั้นๆเหมือนกับชื่อนะครับ แต่ว่าเราจะมากำหนดตรงนี้ครับสามจุดนะครับเราก็เลือกที่การตรวจสอบกลับ นะอ้าวไปกดซ้ำนะ อ่าเลือกการตรวจสอบกลับนะครับ แล้วก็เลือกตัวเลขนะครับ มันจะเลือกตัวเลขมาให้ ให้เลือกคำว่าระหว่างนะคำว่าระหว่างเนี่ยก็คือจริงๆ คิดว่าน่าจะเป็นแปลผิดนะถ้าทางคณิตศาสตร์คือเป็นหนึ่งกับสี่สิบห้าไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็นตั้งแต่นะอันนี้ความหมายของคำว่าระหว่างเนี่ยมันมันน่าจะเป็นถึงตั้งแต่ก็คือใช้หนึ่งถึงสี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็คือเด็กสามารถพิมพ์ได้แค่หนึ่งถึงสี่สิบห้าไม่สามารถพิมพ์ศูนย์ได้ไม่สามารถพิมพ์สี่สิบหกได้ นะตรงนี้ก็จะทำให้เวลาเราจัดเรียงเลขที่ไม่ไม่โดดเกินไปไม่มั่วนะครับ ไม่มั่ว เอาละได้ข้อมูลประมาณนี้แล้วนะครับ เวลาเราทำก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่า อ่าอันนี้ตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อห้องเลขที่นะครับ เป็นส่วนแรกในการถามข้อมูลทั่วไปนะครับ บางคนถามว่า คะแนนมันแยกห้องอยู่แล้ว ถ้าเราใส่การนำเข้าคะแนนอะไรเงี้ย ก็คือผมผมแนะนำว่าควรจะมีตรงนี้ไว้ไว้ตรวจสอบย้อนย้อนกลับนะครับ บางทีมัน error นะครับ ส่วนใบงานนะครับ ใบงานเนี่ย ผมอยากจะย้ำเตือนนิดนึงคือเท่าที่เคยเห็นมานะครับ ก็คือมีปัญหาเวลาคนเกินสักร้อยห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ย Google Form เหมือนมีปัญหาที่ว่า ฟอร์มบางคนของนักเรียนบางคนมันหายนะครับ หายไปแบบจริงๆคือเขาทำแล้วด้วยนะ แล้วก็หายนะครับ ก็ย้ำว่าอย่าให้ สามห้องต่อหนึ่งชีตประมาณนี้นะ เพราะห้องหนึ่งจะ สี่สิบห้า นะครับ อย่าให้ประมาณไม่เกิน สาม ห้องต่อหนึ่งชีตนะครับ ของผมเนี่ยทำสองห้องต่อชีตไม่เคยมีปัญหานี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูได้ คราวนี้มาดูที่วิธีการจัดเรียงชีต บางคนยังไม่รู้ว่าคืออะไร มาดูที่การตอบกลับครับ คือถ้าเกิดเรานำเข้าคะแนนเนี่ย มันใน Google Classroom มันไม่ได้เรียงเลขที่ให้ มันก็โดดไปโดดมานะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ไว้เราก็ มาดูมันมาเข้าที่ Google Form ใบงานที่เราให้นักเรียนทำเนี่ย เวลาตอบไปเยอะเนี่ยนักเรียนเวลานักเรียนทำแล้วจะมีคำว่าการตอบกลับโผล่ขึ้นมาที่เป็นตัวเลขตรงนี้ด้านหลัง นี่คือจำนวนที่เด็กตอบนะครับ แล้วเราก็มาสร้างชีตตรงนี้ครับ ถ้ายังไม่เคยสร้างเลยเราเอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่าสร้าง Spreadsheet นะครับ ก็คือสร้างนะครับ คลิกทีหนึ่ง แล้วก็จะถามว่าสร้างใหม่หรือเลือกที่มีอยู่ก็ให้กดสร้าง นะครับ ระบบก็จะประมวลผลนิดนึง นะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมว่าเลขที่ไม่ได้เรียงนะห้องก็ไม่ได้เรียง ก็คือมันจะเหมือน Excel ครับ ก็เพียงแค่เรา เรียงนะครับ อ่า มันก็จะเรียงทั้งหมดนี่มีห้าทับสาม ห้าทับสี่ปนกันนะครับ <coughs> ง่ายๆก็คือ <coughs> ไป ไปเลือกเลขที่ ไปที่เลขที่นะครับ <coughs> อ๋อเหรอ <coughs> เสียงแย่ละนะ อ่า ไปที่ช่องเลขที่นะช่อง F นะครับ แล้วก็มันจะลงด้านหลังนะครับ มันจะมีลูกศรลงนะครับ เมาส์ใหญ่ไปหรือเปล่า <laughs> ไม่ทับนะครับ อ่ะ คลิกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ อ่า ให้เรามองหา อันนี้เป็นภาษาไทยนะ จัดเรียง จัดเรียงแผ่นกอถึงฮอนะ นี่คือเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ก็ให้เลือก ตัวเลือกนี้นะครับ จัดเรียงแผ่นกอไก่ถึงฮอนฮูก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเป็น A ถึง Z นะ ถ้าจำไม่ผิดอินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็กดคลิกทีหนึ่ง นะครับ อ่า ระบบก็จะเรียงมาให้ อ่า ห้าห้าหกหก บางคน อ้าว ทำไมมี ห้าห้าหกหก สงสัย นี่มาดูช่องนะครับ มันมีหลายห้อง นะครับ ให้เรียงเลขที่ก่อนนะ ช่องด้านหลังนี่ก่อนนะ แล้วก็มาเรียงช่องข้างหน้านะครับ ทำเหมือนกันนะ ช่อง E นะครับ แล้วก็ลูกศรลงด้านหลังเนี่ยนะครับ คลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกหาจัดเรียงกอ จัดเรียงแผ่นกอไก่ถึงฮอนฮูกนะครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะกลายเป็น อ่า ห้าทับสาม เลขที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ อันนี้คือเรียงมาแล้วเห็นไหม เราก็สามารถเอาคะแนนเนี่ยก๊อปตรงนี้เลยไปวางเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันจะมีคะแนนเต็มอยู่ด้วยนะ อันนี้ อาจจะ เอออันนี้ก๊อปไม่ได้อะ ไม่แน่ใจว่าก๊อปได้ไหมนะครับ แต่ว่าในช่องคะแนนเป็น สิบแปด นะครับ ก็อย่างน้อยๆก็คือเราก็ดูแค่เลขที่แล้วก็ลงได้เลยนะครับ คือเราก็ดูชื่อเลขที่เช็คได้แบบรวดเร็วขึ้นเยอะเลย ช่องมันห่างกันเราสามารถบีบย่อขยายให้มันเล็กลงได้ อ่าช่องห้องมันเล็กๆหน่อย ช่องเลขที่เล็กๆหน่อย ได้ครับ เหมือนเหมือน Excel เราก็จะดูง่ายขึ้น นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ เอ่อการจัดเรียงคะแนนตามห้องนะครับ คราวนี้ก็จะมีคนถาม อ่ะทำไมเลขที่เจ็ดหายไป อาจจะลาออกหรืออาจจะไม่ได้ทำ นะครับ เราก็ไปตามจี้งานได้ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการจัดเรียงคะแนนในแผ่นงานนะครับ ก็ แค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์